งแล้ว
มื้ออื่น มื้ออื่นเพิ่นจะเฮ็ด อันเลขสองตัว
ค่ะ ค่ะ
จ้าเลขเลขสองตัวเพิ่นสิเฮ็ดมื้ออื่นล่ะเพิ่นก็จะบอกตัวเด่นพร้อม
อืม จ้าปล่อยออกก่อนคือสุเทียแหละเนาะ
เพิ่น จ้าเพิ่นมื้ออื่น
ปล่อยออกก่อนเขา
จ้าอันอันนั้นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นได้ต่องวดแล้วหนูหนูว่าสิส่งแต่อันมื้อวันที่
อ๋อ บ่
วันที่สามแล้ว
ค่ะ
มันก็ของผัดยากยากนำโควิดนี่ล่ะ
ค่ะ
จ้าก็เลยบ่ทันได้ส่งบัดพอดีอั่นเห็นก็เลยเลยส่งให้
ค่ะ
แต่ว่าอั่นพออั่นมาอ่านอันนี้เอ้าพี่ฝันขอบัญชีก็เลยโทรไปหาเลาว่าเอาบัญชีมาให้แหน่
ค่ะ
F C อั่นที่หนูเคยขอพี่นั่นลงน่ะเพิ่นสิให้เงิน
จ้า
ได้ได้หลายก็อั่นพี่อั่นเบิ่งอยู่ในบัญชีพี่โลดหนูบ่เอาก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
จ้าให้ให้เพิ่นก็เลยว่าเพราะว่ามันก็บ่แม่นเลขหนูก็เลยว่าจั่งซี้
จ้า
อ่าเว้านำเพิ่นน่ะเดี๋ยวหนูจะบอกกันอัน YouTube เพิ่นอีกเที่ยหนึ่งว่าหนูบ่เอาก็เลยว่าบ่ทันได้คุยกับเพิ่นหั้นดอกเอาให้เพิ่นโลดจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ จ้า
บัญชีเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิไปกดไปเบิกเอาดอก
ค่ะ
ลาวันอาทิตย์นี้
ค่ะ
พวกหนูสิพาเพิ่นไปพาเพิ่นไปอัพขัน
จ้าอยู่อยู่ไส
จ้าเดี๋ยวหนูก็จะไปรับคือกัน
อ๋อค่ะ
จ้าวันอาทิตย์นี่แหละเพราะว่าบนเพิ่นไว้ว่าปู่อันนี้อันนี้ตัวนุชเองเนาะเป็นผู้บน
ค่ะ จ้า
ว่าปู่ถ้าปู่อยากได้หนูจริงๆอยากให้หนูร่างปู่อีกคนจริงๆขอให้หนูถูกแต่ขอหลักแสนนะก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ ค่ะ จ้า
จ้าก็ได้ก็เลยสิไปวันอาทิตย์นี่แหล้วบ่ให้ดูจ้า
อ๋อ ค่ะ
จะบ่ให้ดูนเพราะว่าคำเว้าเนาะมันมัน
แม่นค่ะพอ
มันมันแม่นมนุษย์คือกันจังซี่นะสิสิไปเฮ็ดแต่ว่าคันหนูหนูได้รับคัน
แม่น จ้า
ถ้าหนูยังบ่เก่งหนูก็จะเอากับกับเพิ่นเพราะว่าคุยกันอยู่
จ้า ค่ะ
แต่ว่าค่ะพระอาจารย์ผู้นี้เฮ็ดให้
ค่ะ
บ่มีพลาด
อ๋อค่ะ
จ้ะเพราะว่าตั้งแต่เพิ่นไปรับมาก็บ่แม่นว่าผู้ใดอยากไปรับก็ไปรับได้ก็บ่แม่นเด้พี่ฝัน
ค่ะจ้า
เฮาก็ต้องมีเส้นมีหยังอยู่นำตัว
แม่น
จั่งไปรับได้หั้นนะ
แม่นแม่นค่ะ
จ้ะหนูก็เลยหนูก็ขอเพิ่นมาโดนนั่นล่ะขอเพิ่นมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดปีล่ะ
อืม ค่ะ โอ้ติ
จ้ะหนูหั้นบ่รับจักเที่ยนะ
โอ้จ้า
ก็เลยสิไปเฮ็ดให้มันแล้วซะถ้าครอบครัวของเจริญขึ้นกว่านี้จั่งซี้นะ
ค่ะ
อืมบ่ว่ามือมือนั้นร่างเพิ่นบ่เคยสูบยาสูบยาสามขวบพุ่นแหม
อืม พี่พี่เห็นพี่เห็นนี่เด้พี่เห็นย่ำย่ำปูอั่นหลวบลงคือกัน พี่พี่เห็นเข้าเจ้าลงแบบนี้ล่ะ
จ้ะ จ้ะแต่ว่าปู่นี่เด้พี่ฝันอยากให้พี่ฝันเห็นอยากให้ฝันเห็น
ค่ะ จ้า
ยิ่งเมายิ่งตรง
อ๋อเหรอ
จ้ะยิ่งปล่อยให้เรากินได้เท่าใดก็สร้าง
อืมค่ะ
แห้งตรงแห้งบ่ต้องกลับเห็นบ่ที่หนูโทรไปบอกว่าพี่ฝันเจ็ดสองนี่อย่าพึ่งเด้อมันจะเป็นเจ็ดสองหรือเจ็ดสามนี่ยังบ่ชัดมันบ่ชัดเจน
จ้า จ้า ค่ะ จ้า
เอาไว้ให้มื้อสุดท้ายเกินให้เพิ่นมาย้ำให้ก่อนเห็นบ่มื้อสุดท้ายโอ้ยชัดเจนเจ็ดสองตรงๆเลยวงวงแล้ววงอีก
จ้า ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าเพิ่นมาเอาเลยว่าซั่นแต่สิบเก้าเนี่ยเพิ่นมา
อืม ก็ออก
ทำไมมีแต่หนึ่งเพิ่นว่า
อืม
เออทำไมมีแต่หนึ่งแต่ว่าบ่แม่นเพิ่นบ่ให้เด้เพิ่นให้
ค่ะ
แต่ลูกศิษย์คือจังตาบอดนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดมือแปดว่าซั่นหันเขาว่าน่ะนะ
อืม ค่ะ
เออแต่ว่าก็ของก็บ่เห็นคือกันเพิ่นเฮ็ดมือแปด
อืม
เพิ่นหานี่อะไรก็ว่าแปดอยู่แล้วเพิ่นเฮ็ดยกนิ้วโป้ยกขึ้นนี่คืออะไรศาสตร์พะนะพี่ฝัน
อ๋อ <laughs>
เพิ่นลูกอยู่นำศาสตร์นี่แม่นล่ะเพิ่นยกนิ้วโป้นิ้วเดียวหั่นแหมเพิ่นเฮ็ดแปดหนึ่ง
ค่ะ เออ ค่ะ
แล้วจังไหนจังพากันไปว่าศาสตร์นั่นแหม
ที่จริงมันคืองวดนั่นเนาะงวดที่ที่ว่าสิบห้าน่ะเนาะถ้าแม่นอันนั้นคือสิบห้าแล้วมันก็สิบแปดอ่ะนะคือจังสิบห้าแล้วมันออกศูนย์หางสินะ
จ้า แม่นมันลดลงแต้มหนึ่ง
ที่ว่า จ้ามันบ่ไกลกันเลยนะ
เพิ่นเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะจะให้กูบอกตรงหลายกูขี้เกียจจำศีลเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ อ๋อค่ะแต่
จ้าเพิ่นว่ากูให้สูตรงแล้วคู่นึงเพิ่นว่าจังซี่แต่เพิ่นบ่บอกได้ว่าคู่ใดแต่เพิ่นก็วงแล้วหั่นนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าผู้ใดสอดนี่ก็คือคู่แล้วนี่แม่นบ่
ค่ะค่ะแม่น
เออเจ็ดสองนี่เพิ่นวงวงวงเป็นเป็นร้อยๆเทื่อพุ่นเด้
อืม ค่ะ
วงจนนึกว่าปากกาสิเบิดมึกพุ่นล่ะ
ค่ะ
วงอยู่หั่นเพิ่นก็ว่าอย่าให้กูบอกคักหลายกูอยากให้สู้สองตัว
อื
หมายถึงว่า
ม
ล่างบนใช่ไหม
ค่ะ
อืมเพิ่นว่า
อืม
แต่เพิ่นบ่บอกว่าไอ้อันซื้อเลยเลขหนึ่งตัวเดียวน่ะเพิ่นบ่ว่าเด้
จ้า
ตอนนี้กูเห็นแต่เลขหนึ่งหลายหลายเพิ่นว่าหนึ่งน่ะมาแล้วเพิ่นว่าจังซี่
อืม จ้า
หนึ่งหนึ่งน่ะมาเพิ่นบ่เว้าถึงเลขเก่าเลยมื้อนั้น
โอ้
จ้ะหนึ่งน่ะมาแล้วเพิ่นว่าหนึ่งมีแต่หนึ่งหนึ่งหลายหลายเพิ่นว่าจังซี่
จ้า
เออผู้เขาวิ่งพี่ฝันเอ้ยเจ้าแฮงรวยเนาะเขาได้เงินสองล้านกว่า
จ้าผู้ผู้นั้นคือ ผู้นั้นคือสิได้หลายเนาะที่ที่นุชว่าอั่นอันลูกเพิ่นอัน
เขาได้สองล้านกว่างวดนี่เขาได้
เบิด เบิดครอบครัวเลยติ
จ้าลูกเขาน่ะนะไปเบิกเงินเบิดบัญชีมาเออ
อืม โอ้
โอ้ยจะแม่นสะอ่อนเขาได้เงินยังว่าที่ได้นุชเล่นเล่นหน่อย
ค่ะ ติ
จ้าเพราะว่าอ้าวคิดไว้อ้าวลูกแฮงใช้เงินเก่งพอ
ค่ะ
ค่านมน้ำมันอิหยังคิดไปหั่นนะ
ค่ะ
แล้วบ่กล้าทุ่มหลาย
อืม ค่ะ
ไม่ได้
อันแต่ว่าพี่ปล่อยคลิปออกไปบ่ทันมันมื้อสรุปพี่ได้สรุปว่าอั่นปู่ดำให้ตรงอะนะบัดนี้ F C ว่าให้อั่นบัดยามถามแล้วบ่บอกเอ้า
จ้า
<laughs> ปล่อยว่านั่นนั่นโทรหาตอนเช้าเฮาก็ก็ออกลงบ่ทันอีหลีเนาะก็เพิ่นก็ปล่อยเจ็ดสองแต่โดนก็น่าสิซื้อเนาะพี่ว่าบ่
แม่นอยู่
พี่ว่าเพราะว่าเพิ่นปล่อยออกมาเจ็ดสองน่ะแต่แต่ต่องวดเลยนั่นที่ที่จริงน่ะคันเฮามั่นใจเฮาต้องซื้อไว้เนาะสิบ่ต้องมาโทษช่องอะนะ
อ่ะ แม่น แม่น แม่นอยู่
ลางคนก็มาว่าให้เฮาบ่อันอันนั้นเอ้าเจ็ดสองเพิ่นให้ตั้งโดนแล้วซั่นดอกว่าให้
เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นนุ่นสิย้ำย้ำกับ F C ให้ดอกถ้าผู้ใดคิดว่า
<laughs>
ส่วนมากเลขสองตัวเนี่ยเฮ็ดจั่งใดก็เข้าอยู่แล้วจั่งซี้นะ
อืมจ้ะจ้ะ
ค่ะ F C มั่นใจปู่ดำนะให้ซื้อไว้ก่อน
ค่ะ จ้ะ
ซื้อไว้ถ้าถ้าถ้าบ่คิดว่ามั่นใจหลายก็ซื้อไว้จักเล็กจักน้อยเพื่อเพื่อมันไปตรงกับอันพวกไอ้ค่ายใหญ่ๆเขาสำนักใหญ่เขาก็ของสิบ่ได้จั่งซี้นะ
ค่ะ สำนักอื่นเนาะแม่นแม่น อืมแม่น
จ้ะถ้าหาหม้องซื้อบ่ได้จั่งซี้ของพวกนุชนี่มันหาซื้อได้เด้
โอ้บ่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 อั้นแล้วก็บ่จ่ายครึ่งแม่นบ่
บ่จ้ะจ่ายเต็มเลยอืมบ่มีอั้นบ่มีหยัง
โอ้เหรอ ติ
มีเงินซื้อบ่เท่านั้นล่ะ
โอ้เนาะ
ของพวกนุ่นน่ะนะมีเงินซื้อบ่
อืม
มีทั้งเจ้าอุดรมีทั้งเจ้าหนองคายพวกพี่นุ่น
ค่ะโอ
ซื้อ้ บ่บ่เคยคิดยากอะนะ
บ่ค่ะ
เลขตัวใดมาก็สร้างบ่เคยคิดยาก
โอ
ขนาด
้
ขนาดเพิ่นให้มาโดนแล้วเนาะมื้อสิไปเอาเลขนี่แม่น้ำหนึ่งมันออกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็เลยเว้ากันหุยว่าซั่นเลขแม่น้ำหนึ่งตรงกับซุมเฮาเลยแต่ว่าของเขามันสองเจ็ดว่าซั่น
อืม อืม จ้ะ
อืมของเฮามันเจ็ดสองว่าซั่นโอ้บ่ต้องย้านว่าซั่นถ้าฟังมื้อปู่ย้ำก่อน้
ค่ะ โอ ค่ะ
เพิ่นก็มามองเอาเจ็ดสองพี่ฝันขนคิงลูกยาก
อืม
อืม
จ้ะ
เพิ่นก็มาไปผู้ใดเป็นหนี้ธกสผู้ใดเป็นอีหยังก็ไปซื้อเอาผู้ใดอยากเล่นเลขตัวเดียวหนึ่งแล้วว่า
ค่ะ
อืมอยากให้พี่ฝันมามาฟังเอง
อืมเนาะ
ถ้าอดทนได้เด้
<laughs> จ้ะค่ะ
นุชบอกเลยว่าถ้าอดทนได้นะคือได้ถ้าอดทนบ่ได้คือบ่ได้จ้ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แม้แต่นั่งมึงนำกันบางคนบ่ได้ก็มี
แม่นค่ะแม่น
เพราะว่าโอ้อดทนบ่ได้ดอกไปนอนเกินจังซี่พอดีช็อตเพิ่นบอกพอดีจังซี่พอมาเอาเพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นเฮ็ดหยังสิก็บ่ได้ก็มี
โอ้ ค่ะ จ้ะ
อืมจังว่านุชมื้อนั้นเป็นนะ
อืม เออ
เร็ว F C เจ้าโทรมา
<chuckles>
เป็นเรื่องก็สายแล้วปลุกกันว่าเนาะได้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็มีพี่ฝันบ่ค่ะแต่พี่ฝันโทรหาพี่ฝันก่อนจังวันนุชสิกวนหาพี่ฝันก่อนนั่นล่ะ
จ้ะ ค่ะ
อืม ซื้อเลขกับแปะเที่ยงพุ่นน่ะนุชบ่ได้ซื้อเลขถิ่มไว้จักตัวเด้
โอ้ ติ ก็ซื้อได้คือเก่าแม่นบ่
จ้าหนูมาซื้อตอนเที่ยงนั่นน่ะ
โอ้ ค่ะ
จ้าหนูมาซื้อเลขตอนเที่ยงปั๊ดเลย
อืมค่ะ
เป็นเป็นนั่งเฝ้าเพิ่นมื้อนี้ว่าเพิ่นสิให้เพิ่นเลยว่า มื้ออื่นกันเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันพระแม่นบ่ล่ะ
ค่ะแม่น
เออเพิ่นว่ามื้ออื่นเกินเพิ่นว่า
ค่ะ
อันมันเหลียวบ่เห็น
โอ
เพิ่นว่าเล้ขเจ็ดนี่เห็นอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นบอกมึงงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าหามันบ่หนีว่าซั่น
จ้ะ
แต่กูบ่เห็นมันตรงกับอีหยังเพิ่นว่าจังซี่พี่ฝันเห็นบ่เลขลอตเตอรี่น่ะไอ้เลขกันอันรางวัลที่หนึ่งอันหกตัวน่ะห้าก็หมู่เลยเห็นบ่
อืม จ้ะ อ๋อ
อืม พี่พี่ฝันเชื่อบ่ งวดหนึ่งเพิ่นบอกเลขหกตัวตรงตรงเลย
ค่ะ อ๋อจ้ะ
เออพวกผู้หาซื้อบ่ได้ซื่อๆ
โอ้หาหาซื้อบ่ได้
จ้าแล้วมันออกแบบนี้แหละมันออกเจ็ดแปดเจ็ดหนูจำได้เลยเลขเลขตัวท้าย
อืมค่ะ
แล้วเลขตัวหน้ามันสิเป็นเก้าแปดอีหยังนี่ล่ะแต่จำได้อยู่ข้างหน้าน่ะเก้าแปดแต่ว่าเลขสามตัวสุดท้ายคือเจ็ดแปดเจ็ด
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนั้นนะ
จ้ะ
พวกคนหาซื้อเออตอนนั้นไปเอาอยู่กาฬสินธุ์เนาะหาซื้อเบิดกาฬสินธุ์บ่มี
โอ้ ค่ะ
บัตรเลขออกมาโอ๊ยแต่ละคนน่ะลืมตัวน้ำตาไหล
อืม จ้ะ
เออน้ำตาไหลพากันต๊าดเพิ่นคือเก่งแท้
อืม
เพิ่นละว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
อัดตอนเพิ่นส่งอยู่เดี๋ยวนะพวกมึงอย่าพูดเพิ่นว่าจังซี่ให้พวกมึงอยู่เฉยๆปู่จะเข้าไปอันอิหยังก็อันกองฉลากเพิ่นว่าจังซี่เออ
ค่ะ กองสลากเลยอ๋อจ้ะ
อันเพิ่นว่า เทพองค์ใดก็บ่เก่งเท่าบอกหัวล้านเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นมันน่ะชอบเปลี่ยนเลขว่าซั่นกูจะไปนั่งฟังมันสิว่ามันจะเปลี่ยนอะไรว่าซั่น
อืม โอ
เพิ่น้เขียนนี่ปู่มองเห็นมันทำอย่างนี้มันขีดอย่างนี้อหย่าง
อืม
หกตัวตรงๆแม่พี่ฝัน
โอ้ค่ะ
โอ้ได้คักได้แน่งวดนั่นนะ
จ้ะ
สรุปแล้วพวกนุชซื้อบ่ได้แม้แต่สองตัว
โอ้
เขาอั้นน่ะโอ้ยเหลือใจเพราะว่าก็ของน่ะบ่ได้อยู่บ้านบ่ได้อยู่อั่นอยู่พี่อะนะ
ค่ะ
ไปอยู่หนองคายอยู่อั่นอยู่อั่นกับเอ๊ะมื้อนั้นน่ะ
อืม
จังว่านี่เลขสิออกวันอาทิตย์อีกนี่พวกนุชดีใจดีใจดีใจไว้
โอ้คันคันคันออกวันอาทิตย์มันมันจะตรงบ่คะ
แม่น
อืม
พี่ฝันตั้งแต่เพิ่นให้เลขมานี่เพิ่นให้มาเลขออกวันที่สองแม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นให้วันที่สาม นุชฝันว่าตำรวจจับนุชสองมือเลี่ยงกันเลย
อืม บ่ทันได้ได้เลขแม่นบ่หรือหาได้แล้วตอนตอนที่ฝัน
ได้แล้ว
ค่ะ
ได้แล้ว ได้ตั้งแต่วันที่สามแล้วนุชก็ฝันทั้งสองมือเลย
อืม ค่ะ
คืนวันที่สามนุชก็ฝันก็คืนวันที่สองนุชก็ฝัน วันที่สองเพิ่นให้ยามกลางคืนให้ต่องวดเลยให้กลางคืนเลย
ค่ะ โอ้จ้ะ
จ้าแล้วก็พอมาวันที่สามนุชก็ฝันอีก
ค่ะ
เอามื้อแรกกันกูฝันว่าตำรวจจับอีกกูจะไปซื้อบัดมีเลย
<laughs>
เพราะว่าลัทธิหนูน่ะ
ค่ะ
ถ้าตำรวจจับนะหนูถูกเลข
อ๋อค่ะ
อืมจังว่าไปเว้าให้หมู่ฟังเฮ้ยว่าเราฝันว่าตำรวจจับสองมือซั่นอืม
อืม จ้ะ
คืนแรกน่ะฝันว่าตำรวจน่ะมาอ้อมเฮียนเลยพี่ฝัน
ค่ะ
อ้อมแล้วก็นี่นี่ผู้ชายน่ะผู้ผู้เป็นตำรวจมีแต่ผู้หล่อๆว่าซั่นมีแต่ผู้น้อยอายุน้อยๆจังซี้นะสาวกว่าๆจังซี้นะ
อ๋อ ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ก็ของว่าป๊าดตำรวจแม่มันอิหยังคือหล่อแท้ในความฝันน่ะ
ค่ะ
เออจับอ่ะคันอยากจับก็จับจับโลดมีแต่บักหล่อๆพะนะ
ค่ะ
เออในความฝันน่ะ
อืมค่ะ
มีเมื่อคืนนี่มาฝันอีกอืมผู้เฒ่ามาจับกันตำรวจเฒ่ามาจับว่าก็ของบ่ไปค่ะเอากูก็บ่ได้คิดอีหยังว่าซั่นสิปรับสองหมื่นได้นี่ว่าซั่น
ค่ะ อ๋อ จ้ะ อ๋อค่ะ
โอ๊ยมีเงินดอก สองหมื่น น่ะว่าซั่นเอาเอาหกพัน
จ้ะ
ก็ได้ว่าซั่น หกพัน ก็บ่มีว่าซั่นเอาสองพัน
อืม ค่ะ
ว่าซั่นก็ของก็ศูนย์ศูนย์ในความฝันน่ะ
อืม
ศูนย์บัดนี้ สองพัน ก็บ่มีเอาห้าร้อยก็ได้ว่าซั่นก็ของว่าเออห้าร้อยบ่มีอยู่ว่าซั่นเลยให้เขาห้าร้อย
โอ้ อืม อืมก็ยังก็ยังจับคือเก่าอยู่แม่นบ่
อืม จับจับคือเก่าเสียห้าร้อยมา
ค่ะ อันเพิ่นทะ
จังว่าไปเล่าความฝันให้เพิ่น
เพิ่นท่านได้ฝันท่านในนั่นให้เฮาบ่อนที่ว่านี่อันเป็นเป็นวิ่งไปนี่เป็นเป็นตัวเดียวเด่นมาไป
ตัวเดียวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แม่นบ่ค่ะ
จ้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้
อืมจ้ะ
จะได้ จะไอ้นี่แต่แต่เพิ่นเว้าอยู่มื้อนี้
ค่ะ
เพิ่นเว้าอยู่ว่าเลขหกนะมาแน่นอนเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
จ้าเพิ่นเว้าอยู่แต่ว่าเพิ่นหันบ่ทันได้ว่าซื้อเลยลูกเออคือจังหนูเคยโทรบอกพี่ฝันว่าถ้าเพิ่นเน้นหนูจังสิบอกแต่ว่าเพิ่นก็บอกไว้อยู่ว่าหนึ่งกับเก้าแม่นบ่มื้อสุดท้ายน่ะเพิ่นบอกเลยว่าเลขหนึ่งมาเต็มเลย
จ้ะ จ้ะ อ๋อค่ะ
เขาวิ่งเขาได้บักหลายหนึ่ง
จ้ะ
เออคือจังนุชว่านั่นล่ะเขาถามมื้อสุดท้ายผู้เขาจะเล่นนะ
แม่นเพราะว่า อืมเลขวิ่งมันมั่นใจเนาะเลข
เคยพลาดจักงวดพี่ฝันบ่ได้คุย
แม่นเลขวิ่งบ่เราบ่พลาดอีหลี
จ้าบ่ได้บ่ได้พลาดเออ
ค่ะ
ก็คือจังให้พี่ฝันมึงแต่ละงวดเนี่ยเอาแต่ให้พี่ฝันมามันเคยพลาด
อืม จ้ะ นั่นล่ะเลขวิ่งบ่บ่ทันพลาดแหมพี่ว่า
อืม อ่าแล้วก็แม่นเลขสองตัวก็บ่มีพลาดถ้ามื้อสุดท้ายถ้าเอาเป็น
อ๋อค่ะแต่เดี๋ยวก็สิรอย้ำมื้อสุดท้ายคือเก่าหั้นล่ะ
มื้อสุดท้ายยังเป็นวันที่สิบห้าโอ้โหจะพยายามมาส่งให้เร็วๆเด้อ
จ้ะ อืม
ลิโตน FC แหม
ค่ะ
จ้าลิโตนเนี่ย
ผู้ใดผู้ใดก็มื้อนั้นพี่รับโทรศัพท์จนว่าพี่บ่อยากรับเนาะบัดนี้พี่รับบัดนี้พี่ก็โทรหาหนูก็บ่บ่รับโทรศัพท์บ่พี่สิตอบ
จ้า
F C ว่าจั่งใดพี่พี่จนบ่รับโทรศัพท์คือกันพี่หนูมีคำตอบให้เพิ่น
จังว่านู่นว่าโอ้กูมีความรู้สึกผิดแท้เนาะ มานั่นน่ะปลุกแฟนว่าเอาลุกลุกลุก FC โทรมาหมดแล้ว
<laughs>
มี FC แถวๆหั่นน่ะอืมแต่ว่าอันเฝ้าโอ้นี่มันจักมือแล้วมันมันสิดอกสามเอาสี่เอาเฝ้าส่งให้ฝันก็น่าหั่นดอก
จ้ะ
แล้วก็สิว่าไปตรงค่ายนั่นค่ายนี่เอามาจากหันจากนี้อ่าก็เลยฝากส่งให้
จ้ะ ค่ะ เอาขอบคุณหลายๆเดี๋ยวมื้ออื่นพี่โทรหาใหม่เด้อ
จ้ะคือ โตจะส่งสองตัวให้แล้วกับที่เพิ่นเน้น
จ้า ค่ะ
เพิ่นเน้นว่าตัวใดแต่แต่เพิ่นบอกแล้วว่าหกน่ะมาแต่เพิ่นน่ะบ่ทันได้บอก
จ้า อ๋อค่ะ
เออบ่ทันได้บอกว่า
จ้า
เลขตัวเดียวจังซี้นะ
ค่ะ
อ่าเลขตัวเดียวมีหยังแต่ว่ามาเพิ่นเห็นแล้วเลขหกน่ะ
อืมจ้าจ้า
แต่เป็นเลขหกในสามตัวนี่ก็บ่รู้จังซี้นะ
ค่ะ
จ้ะเอ่อคือคือเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นสามเก้าแม่นบ่
ค่ะ
แต่เพิ่นนั่นว่าเพิ่นบ่ทันได้บ่ทันได้บอกเดี๋ยวมื้อรุ่นเพิ่นนั่งสิบอกเพิ่นก็มาบอกหนึ่งกับเก้า
ค่ะ จ้าอืม
พอมื้อสุดท้ายก็มาย้ำหนึ่ง
จ้า
ค่ะอันที่เพิ่นก็บอก
ค่ะ
FC เนี่ยเด้อว่า
จ้า
อันอันอีหยังก็เพิ่นเอิ้นผู้ใจบุญบ่
จ้า
เออบ่ขอบ่บ่รับเงินเด้อแต่ว่า
จ้า
ให้ร่างเพิ่นแล้วก็เอา
ค่ะ
ที่ที่แม่ฝันจะโอนเข้ามาบัญชีก็คือจะให้ร่างเพิ่นโดยตรงเลย
ค่ะ จ้าจ้าเดี๋ยวพี่สิบอกให้
จ้า จ้าจ้าจ้า
จ้าค่ะ
จ้าสวัสดี
จ้าขอบขอบคุณหลายๆ